สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็ปีนี้นะครับปี 64 ก็ขอให้ทุกคนนะครับผม มีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพ ใจแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับ ในปี 63 ผมเชื่อว่าทุกคนก็ล้มลุกคลุกคลานและเหนื่อยกับปีที่แล้วกันมามากนะครับ แต่ที่สำคัญคือเราได้ผ่านมันมาได้แล้วนะครับ ในปี 64 ปีนี้ คาดว่าเราก็ยังจะต้องเหนื่อยกันต่อไปนะครับผม แต่อยากให้ทุกคนตั้งสตินะครับผมหาพลังบวกให้กับตัวเองเยอะๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีสติและ มีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับ ผมมีกำลังใจที่ดีเนี่ยผมเชื่อว่าอุปสรรคต่างๆ ที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะครับ เราก็จะแก้มันไปได้ เราก็จะผ่านมันไปได้นะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ปีนี้อาจจะต้องเหนื่อยขึ้น อาจจะเจอเรื่องร้ายๆเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ แต่ เราจะผ่านมันไปได้เหมือนปีก่อนๆครับผม ขอให้ทุกคน สู้ๆครับ